โอ้พุ่นอะจึ๊กเลยอ่ะฝันจมยุดกระบี้หัก <c oughs> มีหนวสร้างเพิ่มเติมพุ่นึงยูดีเราตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าอ่าหาแค่แฟนก็สักานอเนาะว่าเม,มื่อวาเราจะมาซื้อสร้างกระซี่ให้ลุมว่ากลับมา เด็กปูอบเสียสังกัซี่สังกัซีจังเนาะแปดฟุตแฟุตอสี่สแมวดพี่เัวใดวใดเนี่ินนี้นะอือเนี่ยันี่ยเน่ยต้องนี่ตัดสินเขา่ัด สั่งกระซี่ดีเอ็มเอลตอนนี้ฮะกระที่เอาไปจ่ายเงินมาเลามีอยู่สังกัะซี่แปดฟุตนี่3สแผ่นเป็นหนึ่งสามสิ่ายูนึงหา่นสมสิันแล้วก็โลดแทหกแผ่นกับกุมวัดเดดแปดกับแล้วก็เก้วตาเส้อที่เราไปใส่ห้องน้ำพันแก้วตาเส้อ เบ็นั่นนะเนาะทุกคนมันจงซ่อมกันแล้วนะจำนวนหกอันหกหกหกลูกเท่านั้เดี๋ยวเพาก็จะให้มาสร้างเสกเครื่องที่รถแล้วก็อบเสียไปส่งวงว่างเลยนะนี่ก็คือครเป็นขอบคุณขอบใจรละเอียดเนาะจากพี่วันเนาะเป็นกระดาษช่เงินสาสามพังอีกพิมเนาะหนึ่งพันกว่าบาทเนาะก็เป็นเงินหกล้านหกหกล้านกว่าเนาะสหรับเราเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราได้ เห็นมาครับกรจาสรุปรายงานหลังจากที่เราได้ซื้อเครื่องครบแล้วเนาะกดเครื่องครบเดี๋ยวเราจะเรียกเงินเท่าใดหรือว่าจะบุพอเพาได้เดี๋ยวป้าปีแก้วจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบเพป็นเพลงเนาะเพราะว่าแต่ละเครื่องเท่ากังมีบินยังยืนสามาครกระสอบได้คืนเนาะในการซื้อเครื่องซื้อเครื่อในการฮ็ดตัวนี้โดยความบริสุทธิ์ใจเนาะเอากลับมาช่วยลงว่างโดยความสมัครใจนะเนาะแล้วเพื่อนก็ช่วยโดยความติดมากเป็นไงเอาก็ยินดีเต็มใจเป็นสะพานบุญเพื่อนมาช่วย สว่วนเนะะาะแล้วก็เรื่องกรมรถไ้เรื่องการเงินบริจาคนี้เราจะเห็ลลุหาารายละเอียดเมื่อเนาะเาสามารถทับทงนำกันได้หมดทุกคนเนาะว่าการาใช้จ่ายทั้งหมดเฮ้ยขอดายเลือกขอดายเนาะเดี๋ยวเราจะติดตามบัสสรุปบัสไายติมเพนึงเนะะาะเพราะว่าบางแกจะเก็บบินทุกเที่ยวที่มีการาใช้จ่ายในการาใช้เงินที่พี่วันธ์บให้เนาะนี่ก็ต้องขอขอบใจนำเริวันละไร่เนาะที่มาช่วยในการสร้างหวัดหาลุงขณะนี้เรอท้าอ่า รถขัเจ้าเก็บเครื่องขึ้นแลวก็สิได้ไปสช่วงหึงว่าตัดต่อไปพห้อมนายยาวพดอถ้าขับไปรถนะเป็ดนะเป็ระาซานาลาประเฮนลาลาบนห้อมของเมืองฮ้นอันนี้สิด้อเสียารเนเีนส้นสีสัดอดดวา เปาบูมีโอุ้ยปุ๋นได้อันธรรมดาเช่นหมขึ้นกสิเนาะไปตรอไปไคุณผู้ชายตัวนี้ตัวนี้นี่ตรงนั้นนี่ช่องเกิดช่องยู่อหนาแถวอนาเอกไปเนาะทางหนเนาะเนาะมอสตรดอนนาภราสานลลาเนาะเราเลี้ยวขั้วเขามีห้อมตามของเมืองแหละเออห้อมนั่นแหละสิไปุ่มหันะลงว่าง ข้อซมุ่งข้ขึ้นค่าหรือซื้งมือเีนที่เรื่มอมือน,นี้แหละสังกะซีสุดหรอกหาคือเราค่ยกะซี่ช้น,น,นไปเลยคขาชิ้ไปนำไปเลยก็ได้ฮะาจะเอาไปเลยทีก็แล้วไปแล้วเนาะอ่าฉันค่อยกะหาไปผมเจ้าเสะนะเออโอเคโอเคเอาจัดเ่ยตอนนี้เขาจะาไคนเครื่องสังกะซีมาแล้วเนาะ ผมก็หก er, กับอันแกตาเสซ่ er. กับหน,น,นึ่งหนอหนออันแกตาเสซ่แห็ดหกเพนอย่านี้เราบ้านเราเคลียร์หัวซงเนาะไม่แล้วโดยขอบใจไร่ขอบใจไร่เด้อก็ะอจะเอามาส่งเรียบร้อยแล้วถือว่าซังกระซี่นี่เกี่ยมจมุงบอลเป็นลักษณะนี้เนาะก็งามเลยปะเนี่ยขึ้นโค้ขงขึ้นแย่าง,งแล้วก็เปลี่ยนตาเบิงขึ้นมาแล้วบ้านนี้อ่วันนี้ก็ได้มุง่งโรสขนาดหนอเออ อารมณ์ปันสายซะแล้วกันเรียบร้อยเนาะต้องขอขอบใจน้ำเงยวันไล้ไรที่ว่าเพื่อนกะอุปถัมภ์อีกทีแบเป็นสังกะซีเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาแบ่งได้แค่นั้นกะอ่าเขาต้งได้ก็ได้นะเพราะว่าเอาพาหมดสะด้วยกันเละคนง่ายที่สุดแล้วนี่ออกมาคราวนี้ตีบอสซังกะซีนะ ไม่ติสมับ่นะเออเออเม่นแล้วโอ้ขจเปิดเพลงแหงไว้มีโอกซิเินที่ดีที่สยมจะมุง,มงนั่งคาแล้ว นเฮาไปเงินประตูว่างมาเมื่อกี้แล้วแมันสังกะษีหันบ่พอบ่พออีกเต็มหกแผ่นนั้นเฮาจะได้ไปซื้อเพิ่มอีกเต็มอีกเต็มหกแผ่นเพราะว่ารวมทั้งหมดเป็นสามสิบหกแผ่นเราจะได้ไปซื้ออีกเต็มบ่อเพราะขาเจ้าอาจจะบ่อบางส่วนมันจำเป็นจำนวนน้อยฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะได้หารถอัน่าบนาวสักจึกมาตั้งเอาเนาะอันหกแผ่นได้เดี๋ยวเฮาเนี่ยเรีว่าหอดานละเข้าไป อาจจะจ่ายเงินป่าใบก่อนเนาะกรณสิทธิ์สว่างเข้าเลยการกระตุต้นไร้เลยหันก็สร้างแล้ว เต็มเต็มหแผ่นบ่พอหแผ่นเอาเตมหก่ไ่นเราขันบอนันละป่านี่ก็ได้เราค่อยจ่ายเงินป่าไว้นี่เด้อเราปัญหาเราลดมาตั้งเราก็ไดนี้ยันร้ดบอกเขาจักจกป่านี้ก็ไดซ่มตัวอดฟุตตัวนี้เนาะอาเติมาแล้วค่อยเนียเอาใส่เทอร์จีเลยเขมาั้มาเป็นอย่งนี้ต้นเออบมื่อเ้าก็ได้ม้ค่อยเปล่าเราจะค่อยงันต่อไปให้กันมาจอดแจ้งอย่อัเนี้เรจอมมาลอันนี้เอาส อ่าพ่อก็สไตคบ่ได้จับบ่ได้ไปบ่ได้ไ้น้อยแล้วเจ้าบ่เอารถเอาไปส่งเพาะั้นเฮาได้จ่ายเงินปบอีกเต็มแผ่นจํานวนเงินอยู่234,000 29,000รเฮามกันให้นึงเนาะแล้วสิไปแล้วนอติดตามต่อไปเด้อมาติดตามขอบคุณนะฮะ โอ้เล่มุ่งแล้วเนาะเป็นอะไรเสาไฟนี่อาไรช็กเป็นสีสิบเออหมดเปนฟุตเราอย่างบูพอมัสา้เโอ้เราต้องได้เต้มเขาตัดก่อหกแผ่นว่ะจัแผ่นก่อนด้วยเตื้มหกแผ่น Okay. โอเคโอปยนะังแล้ววันนั้นเสือเอาไปโอ้หกแพนเข้ามาส่งตีมีแต่ว่าฮาสักไปเอาเอาไขสีแจงเงินไปหันห้กเด้อแจงเรินห้้องสักไปเอ,เอ๋าาเาะแจงนห้้องสักไเอ๋อเอา,เอา,เอาโอ้สนุมาสิไดยย้โยดกซ้ำนี้นะ,นะอัมม,ามมาม์นนนมนสนหนหลวงว่าก็เป็นซอยเนเราจันเด้ออัเดทนลางคาโอ้สีแเลเราเด้นี่น่ะบัเดียวหนึ่งรปปั๊บ เราสร้กระซี่พอดีแล้วโยกตไ่พี่ิที่ไล่ผิดพลาดเนาะเพราะว่าเขาไล่แปดพุตนในธรรมดามันเทียบอยู่ซ่วงเม็ดสี่สิบแต่ชเ็นี่ในช่วงเม็ดสแปดเราเฮ็ดให้แพทดจำนนราวสามสิบพนแต่เดี๋ยวบกวปอีกตีมันหกพนกมันไปออกมาติมดูพองามขึ้นมาแล้วเด้หนบอกงามมาแล้ว เดิมแค่ลูกแค่ยังลูกฮะเมนยังกินยังมันเออเอามันต้นดิบอ่ะเนี่ยกินตีอือทองตีกินกินไดเนี่ยโอ้โหเด็กมาสักมามาเป็นมาเดี๋ยวดีเบิรงบุนวนลักษณะนี้ล้างขาเนาะ เป็นสราสิบกแค่นะนะั้นครับโอ้แล้ก็ขอบใจนำเอวันละลายเนาะที่ว่าสลับสน,นุนจุนไหนมาถึงขนาดนี้เนาะแล้วก็อีซิปต่อสร้างจนสำเร็จแล้วไปล้างผลเนาะส่วนรา,ายละเอียดในการใส่ใานั้นเราเกี่ยวจะได้รายทุกคนได้ครับฟังครับโซนของกันติมเนาะว่าใสาา่ใจไปขนาด้แล้วเนาะ อันนี so, charge, like ้ก็ไ่เป็นดรรอบพ่อไปรับสนัลแค้นนะพ่อไปหับางมาเอง่างมาเองบ่ได้เป็นเพียเลยไปแงไปเห็นไปไปโอ้โู่มาคูปมาก็เลยมาพักกเนาะกเมือเนาะ โยไ่ก่อนในโคด้าไอ้คด้าเอาคัดไงใน้คกัด้าโอ้เบุกให้คาดก่อนได้ยินบอกไอ้คูมากัะเลยไปอานี้แฮปปี้เนิวเยีมาฮั่นเดก้โคด้าโคด้ามาทังนี้ก็ได้ลูกแฮปปี้เนิวเยียมาแล้ว ซักกะซี่นี่เป็นของลาวหรือของไทยหรอพราเงี้กข้างเว is um hmm mm. ียดปะโอมดบียวมันมีของข้งไทยข้งเวียดนามสิวะเอออากะบูหเลยไว้ว่าโบโหอันใดเดี๋ยวเขาบาซักกะซี่กัซัมเน่กัมาสุนบ้าง เริ่มแ้ครับตเมดีเนาะเริ่มเพ่งๆในปั่นแก้วคนนี้เหรอต้องเลิ่มกันไล่ได้แน่งแต่ขบเริ่มไล่เดียวมันเสียนะหัวขบุเริ่มไล่หัวก่อส่งห้องไดวะส่งห้องยูยูนาะเอายู่อยูนาะฟุนเนาะ เฮ็ดแล้วบอกให้มันหัวเลยขับประกันความหัวได้สังกัดี้นี่กันโแทบบว่ากับหัวดอกกันบบนททนี่นแทนึ่งะไล่แลเนมาล้นุ่ไ้นไปแทงกว่านัสัพิกซ์เดก็เป็น Phú xoay sang mà đưa ra cả đến Xoay sang Xoay sang vào <laughs> nhóm nhà có gì vậy luôn Đi trên cần คุณนอ่ะจึ๊กเลยอ่ะฝันจมยุดกระบ,บี่หัก <laughs> มีนสร้างเพิ่มเติมผู้นึ่งเลยดโอ้เนี่ยทุกคนนะเพื่ออัปเดตล่าสุดเนาะเพื่อว่ากัรเกือบแล้วอย่างน้อเนึมน่มือนมืน้นเสามืินจะซ้ำตัวนั้นต่อเติมใหามันสำเร็จ แล้วการแล้วการจะดำเนินการก็เติมเต็มเนาะจะชาบเกี่ยวกับร์เพราะต้องขอบใจ่ได้เนาะที่ขอบใจในในวันวันที่เขามาสนับสนุนบ้าเกี่ยวกับที่เราสร้างอันน่ะเหมือนฟุว่าเนาะที่เราจะได้เข้าขึ้นมาที่เราจะได้มีรายได้ต่อไปก็อีกื้ดต่อเพิ่มอันน่ะก่อก่อซีมอะไรัะจักรก่อเหล็กอิเทคานเอเทพื้นเทพื้นแล้วทต้องนำต้องนำซื้อต่อไปเนาะ อันนี้ก็ต้องครอบครองเตือ,อนไเนาะสำหรับไวนวันจะฮ่องกองเนาะเป็นกระทรวงทรัพย์ชนุ่นให้ตับนนตบวบา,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 างในการสร้างเงินเนาะรายละเอียดในการใช้จ่ายนั้นเราเกี่ยวกับจัดสมุดไม่ตึ้มเพิ่งใช้จ่ายเป็นยังใดเราเเงินเลือกสำได,รไดหรือบุคคลใดเนาะจะแจ้งทุกคนทราบคือดังนั้นเนาะนี่ก็ความจำเดนเป็นอบไรเนี่ยคนครับฟังนะครับแล้วกันเนาะสำนักทุกคนที่เข้ามาเป็นคลิปนี้ก<ห>็จะรีบเนื่องไลค์เนื่งแชร์เนื่งคอมเมนต์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่ากีแก้วเนาะในการสร้างงานท่านหลวงบางเนาะสั้นฟันให้หลวงบางอายุเจ็ดจุดสองปีโดยเลี้ยงลูกสาวคนเดียวก็คือน้องลำแขนอายุแปดปีเนาะก็น่าเห็นใจเนอะอาะก็จึงได้ช่วยเป็นประธานบุญมาสัา้นฟันให้ลวงต่อในการเฮ็ดเฮือนให้หมันสําเร็จเนาะแต่ใน,นอดีที่ยังอ่าทุพพละยังบีทานเพียงพอเนาะกาสิได้เป็นกัณฑิทคนเนะะาะเพราะว่า อย่างซิปต่อจะมหันสักเร็จเพื่อเนาะแล้วก็เราจะเฮ็ดไปจนกว่าจะสักเร็จจะได้กษัตริย์มาอาบเด็ทุกคนได้เรไ,ได้เดิ่วกันทุกๆเป็นแต่ละรายเนาะมีะะบ้าเกียวกับสายให้พอนะปกติเขาบอกว่าจุดนี้มีสุขภาพเขม้มแข็งเนาะเอาฮันมันเย็ยนแล้วก็ส้มดังใจปาธนาเนาะสุถานีเบ้าเกี่ยวเขาเก้ขาขบวขาวสบายดี